นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยนางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก นายประทีปมูลเผาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก เดินทางไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หนึ่งร้อย ปี ในพื้นที่ตำบลสมอโคนอำเภอบ้านตาก และตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองตาก พร้อมทั้งนำสิ่งของอุปโภคบริโภค มอบให้แก่ผู้สูงอายุ ถือเป็นการส่งมอบความสุขเนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากจึงได้ประสานองค์การบริหารส่วนตำบลสมอโคนและองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำรึมเพื่อเข้าเยี่ยมผู้สูงอายุจำนวนสามรายที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยปีและมอบเงินช่วยเหลือรายละ สองพัน บาทได้แก่นางจันปัญญาอายุหนึ่งร้อยปีบ้านเลขที่สิบแปดหมู่ที่ห้าตำบลสมอโคนอำเภอบ้านตาก นางปานแจ่มวงอินอายุหนึ่งร้อยเอ็ดปีบ้านเลขที่เจ็ดหมู่ที่สองตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองตากและนายเขียวแก้วถึงอายุหนึ่งร้อยสองปีบ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่ที่สองตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองตากทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจและแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้สูงอายุ